สปัมกินบัก
มันไม่ได้ละลายที่ปลั๊กนะมันละลายที่ตูดหม้อ ไอสายที่เสียบเข้าไปในตูดหม้อมันละลาย
พอแล้ว
ทำไมคุณได้กิน ทำกับน้องได้ลงคอเดี๋ยวเอาออกแล้วใส่ใหม่ดิลองเอาออกแล้วใส่ใหม่
อ้าว
สาย
อ้าว
เอา
กดไม่ได้
เอาที่ไงกลับมาหายมาแล้วไม่ได้กินน้องบุญดี
ก็แม่ไม่ได้ใช้
เอาตัวอื่นดิเอาตัวอื่นดิ
ฮะ
ไซมอน
ไปหนึ่ง
ตัวสีเหลือง
อันนี้อันนี้
ตัวที่มันสีคล้ายๆกันอะ
อันนี้
เออ มันจะบังนะ
อันหนึ่ง
เราหายกินแล้ว
เคยมีคนทำบั๊กเว้ยบั๊กแม่งตัวซ้อนกัน
ไปหนึ่ง นะ
เออ
เออไม่ทันอันหนึ่งเอาใหม่
กินข้าวแล้วกินยาแล้ว
โง่ไม่ทันเอาใหม่
เคยมีคนทำบั๊กซ้อนได้ด้วยไม่รู้มันทำ
อุ้ย
ฮัลโหล
โอ้ยมันตัวเล็กลง
เล่นกับเพื่อนอยู่
มันตัวเล็กลง
เปลี่ยน
ตัวเล็กลง
ที่วางหรือว่าที่เดิม
ที่เดิม
เดี๋ยวนะน้องบั๊กอีกนะ
โอ้ย ไม่ได้อ่ะ เอง
แล้วทำไมมันตัวสูงเหมือนเป็ดเลยวะ
โอ้ ดู
น้องซ้อนกัน น้องโดนต่อ
ตอนแบบนี้อ่ะ
ไม่มันซ้อนแบบทุกตัวมันซ้อนกันอะ
เนี่ย
ยกเว้นตัวนี้
เฮ้
เฮ้ยไม่ใส่ไม่เลย
ย ไม่ได้
ไม่ได้
เอ็งต้องเอาแบบนี้ต่อ
ที่น้องซ้อนสองคนน้องโดนต่อ
อ้าว หายไปไหนคนนึงเมื่อกี้
เอ็กเอาออกสองคนเมื่อกี้
อุ้ยไม่ทัน
เดี๋ยวนะ เอาตัวนึงเอาตัวไหนเอง เอา
เฮ้ย
เฮ้ยได้เพลงใหม่แล้วเรา ได้ช่องเก็บตัวละครเพิ่ม
เออ
เดี๋ยวนะลองทำอีกนี้เอาตัวไหนก็ได้
อันหนึ่ง ตัวไหนก็ได้ใช่ เอ้ยไปหนึ่ง เอาแผ่นเองลบหน่อย
คุณต้องหาฟันบอดให้เจอครับถ้าคุณหาฟันบอดไม่เจอคุณจะแพ้1
ฟันบอดไหน
2 3 4 5 6 7 8 9 10ฟันบอดอยู่ข้างหลังไซมอนครับ มันน่าจะเฮ้ยเป็นด้าผสมกับใคร
ไม่รู้ มันผสมกันเนี่ย เมื่อกี้
เหรอเมื่อกี้เป็นด้าผสมกันผสมกับอันนั้นใครเห็นบ้างทุกคน
ดูดิ ออกกัน เขาชอบอันเนี้ยนะ
อันนี้มันเป็น power แห่งความบั๊ก
อืม
ถ้าอยากได้บั๊กต้องเอาตัวนี้มา
อ่ะหายเฉย
เห็นปะแค่โคตรตลกเลย1 2 3
อ่ะหายเฉย
พี่เขาแก้บั๊กในระหว่าง3 วิเหรอ
เฮ้ย มันหายไปอ่ะ
เขาแก้บั๊กแน่เลย แก้บั๊กได้3 วิ เขาอยากให้เวนด้ากับเกย์มันซ้อนกันอ่ะ
ฮะ
อยากให้เวนด้ากับเกย์มันซ้อนกัน
เกรดตัวไหน
เกย์เวนด้า
อันนี้
GRAY นะไม่ใช่ GAY นะ
ตัวนี้นะ
เออ
ส่งตัวนี้ใช่
จะให้มันซ้อนกัน
อันหนึ่ง เออ เอ้ยไม่ทัน
มันเขาเห็นคนหนึ่งอ่ะซ้อนได้หมดทุกตัวเลยอ่ะ เราน่าจะเก็บอาชีพเป็นบั๊กได้เลยนะ เฮ้ยเกพัก เฮ้ยนี่ไงเวนด้าตอบเกม เวนด้ามันรู้ผู้หญิงเกมมันรู้ผู้ชายผู้หญิงตอบผู้ชายอ่ะ โกโก้โก โคตรเท่เลยว่ะ น้องจมดิน
ฮะ
น้องจมดิน ลองเอาเกย์เป็นคนขึ้นบ้างดิเอาดิ
ฮะ
ลองเอาเกย์เป็นคน ลองเอาเกย์อยู่ข้างบน
เอาลงก่อน เอาลงก่อน แต่ชา
ไม่เอาเกย์เอ้ยเอาเวนด้าไว้ตรงนี้แล้วเอาเกย์ไว้ตรงนี้
อันหนึ่ง
มันจะต้องตลกมาก
ไม่ได้ดิ
ฟันบอดข้างล่างสุดเจ๊เอาฟันบอดมาก่อน ข้างๆกันอะมันอยู่
แป๊บนึง เอ้ย ดูดิมันเอาไม่ได
เอามาเองจับเองเอาฟันบอดใส่ก่อน
้ อันนี้ แป๊บนึงเอามือออกเอามือออก
โอ้มันจับได้ทีละ
ใส่เลยชาแล้วก็
ไม่ใช่อีกตัวนี้เวนด้า
โอ้ย
หรือว่าเวนด้ามันไกลไปวะ
เออ
แต่มันอยู่ข้างๆกันเลยนะเว้ย
ฮะ
เองเห็นปะไอตัวข้างหลังมันกระเด้ง
เออ ถ้าเป็นตัวนี้อ่ะไม่ได้ดิ แต่ถ้าเป็นตัวนี้อ่ะ เนี่ย
เออเอาเหอะ สวัสดีจ้าเนี่ยตัวนี้มันได้ตลอดเลย
เออ
มาทำเพลงกัน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาลองเอาตัวอื่นบ้าง
เองคิดว่าอันไหนคู่กับอันไหนอ่ะเองชอบให้คู่ไหนจับคู่กับคู่ไหนอ่ะเองคู่นั้นไปเลย เองทำคู่นั้นเล่นเลย
เออไม่ได้ เออ L O L แชโตดูนะ เอา เอง
มันตั้งยากอ่ะ หนึ่งสองสาม
ฟังเสียงนะ L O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 
กันถ้า
L L
เองกระดาษทำไม ฝากดูให้ด้วยนะว่ามันอัดได้ไหม ว่ามันอัดตรงไหม โอ้ยของเขามันไม่ค่อยช้าเดี๋ยวเขาขยับเข้าไปไกลอีก
หนึ่ง
เองเท้าเขาจะเขาหนีบไม่ได้แล้ว
อย่าหาเอ็งอะทำอันนี้ดิมันทำไม่ได้
ทำไมทำไม่ได้ดู ของคนนี้ ถ้าขนิบจนเล็บจะหักแล้ว
ได้แล้ว
เฮ้ยมันจะขยับ เฮ้ย เออ ตึงตึงอ๋อล้มนี่ไงขอรู้ว่าทำไง นี่ไงชัดได้ชัด
เฮ้ยได้แล้ว
ซ้อนกับใครเฮ้ย สองคนนี้ กันเหรอผู้ชายกับผู้ชาย แล้วสองคนนี้มันเป็นผู้ชายเลยรู้ป่ะทำไมตัวนี้ถึงใส่ถัง
ทำไม
เพราะว่าข้างในอ่ะมันเป็นไอเนี่ย เขา มันมีเขาแหลมๆอยู่บนหัวมันก็เลยเอาถังมาครอบ
ไง แล้ว ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ฮะเวนด้า
เวนด้าแล้วก็กินเขาเข้าไปได้ไงวะน่ะ
ไม่ใช่ไซมอนไซมอนตัวสีเหลืองเป็นคนกัด ไม่ใช่เวนด้าเวนด้า
แซลมอน
เนินนั่นแหละ
แซลมอน
ไซมอน
แซลมอน
SIMON ไซมอนไซมอนอะกัดเว้ยแล้วไซมอนมันเป็นปีศาจแล้วไง มันแปลงร่าง
อู้หู
โอ้ยเองเอาออกทำไมเอจะเอาไซมอนมากินหัวเกไงเอจะเอาไซมอนมากินหัวน้องถังไง คิดว่าจะทำได้เหรอไซมอนมันอยู่ไกลๆ
ไม่ถ้าไอเนี่ยมันอยู่ข้างล่างแล้วก็เอาอันนี้มาไว้ข้างหลังไง
อ๋อแล้วก็แบบงามเลย
<laughs> อือหือไม่ได้
เฮ้ เฮ้ เฮ้แล้ว
<laughs>
Come on เคออน
เหียบเปา
เคออนเคออนเคขี้หู
ขอรู้แล้วมันทำยังไง ก็คือรอจังหวะตอนที่มันมีหัวโผล่ขึ้นมานิดนึงแล้วก็เอาใส่เลยเว้ยแล้วมันก็จะเตี้ย ขอรู้แล้ว ไม่ทัน เอ้ย ทำยากก็
ได้ปะ แล้วเกือบได้เหรอ เขาปวดตูดเลยเนี่ย
<laughs>
ขาเขาเก้งหมดแล้ว
ไง
ดู
พอแล้ว
นี่ก็จบไปแล้วกับการทำบั๊กนะคะ
เด้อ อารมณ์หมดแล้ว
ไหนเอ็งลองทำ